แรงมากดีเจดาด้าเผยคำใบ้เอียงซ้าย เปิดรูปให้ดูดีเจอ๋องถึงขั้นช็อก ยังคงตามกันอย่างต่อเนื่องแทบจะไม่ได้พักเลยค่ะสำหรับประเด็นร้อนฉ่าสนั่นวงการบันเทิง อย่างคู่รักผัวเอียงซ้าย หลังมีข่าวลือว่าสามีซุปตาสาวแอบมีบ้านเล็กบ้านน้อย งานนี้ก็ทำเอาหลายๆคนถึงขั้นนั่งไม่ติด อยากจะรู้ว่าคือคู่ไหน ล่าสุดวันที่ 30 มกราคม 2566 เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาดีเจดาด้าได้พูดเกี่ยวกับคำใบ้ที่กำลังมาแรงอยู่ในตอนนี้ คือผัวเอียงซ้าย ซึ่งเธอเผยว่าคำใบ้นั้นไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชายเลย หลังจากนั้นดีเจดาด้าได้เปิดภาพในโทรศัพท์ให้ดีเจอ๋องดูทำให้ดีเจอ๋องถึงขั้นช็อกเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้ดีเจทั้งสองคนยังพูดคุยกันด้วยว่าเขารู้ยังเขารู้หรือยัง แต่น่าจะรู้แล้ว แต่อาจจะพยายามแก้ปัญหาอยู่ ตอนนี้เราพูดได้แค่นี้จริงๆเป็นเรื่องจริงข่าวนี้จะอยู่อีก 2-3 เดือนเลยเพราะข่าวใหญ่มากจริงๆ บ้านเล็กไม่อาจจะยืนอยู่ในสังคมได้เลยบอกแค่นี้ ถ้าเรื่องแดงเตรียมตัวช็อกข่าวใหญ่มาก ขอบคุณภาพดีเจอ๋องดีเจดาด้าภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ